เป็นไงเป็นไงเป็นไงดู ดู โอ้ โหเดี๋ยวเบาไฟก่อนอืมไฟแรงมาก โอ้โห สุดยอด ยอดนะดู ดูดิ ตับตีน นะฮะ นี่เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยครับ ผมจะใช้เป็นพริกจินดาแห้งเนาะ จะใช้ประมาณ หนึ่งกำมือเนาะ ใส่ไปเลย กำใหญ่นะฮะไม่ใช่กำเล็ก <laughs> แล้วก็นี่เลย หัวข่าตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะแล้วก็เป็นหอมกระเทียม นะฮะแล้วก็เป็นนี่เลยกะปิ ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะตามพริกกับเกลือนะครับใส่หัวข่าลงไปเอาหัวข่าลงไปก่อน พริกเกลือหัวข่าเนาะอันดับแรก พริกเกลือหัวข่าเนาะมันแหลกยากต้องตามมันก่อน โอเค เกลือ ใส่เกลือสักช้อนหนึ่งนะฮะเพื่อน นี่ ใส่ไปเลย ตำ นะ ทั้งสามอย่างนี้เราจะตำให้มันแหลกก่อน นะฮะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเอาพริกไปตากแดดเนาะ นี่เห็นไหมมันจะทำให้พริกกรอบ เห็นไหมมองเห็นไหม นี่แล้วมันจะตำง่าย นี่เห็นไหมแป๊บเดียวแหลกละ เนาะเอาพริกไปตากแดดนะแล้วก็มาตำนะฮะ มันจะทำให้ตำง่ายนะครับนี่แป๊บเดียวแหลกละ เห็นไหม เออแต่ผมคิดว่า ระดับนี้แล้วมันต้องเผ็ดอีกนะเอาใส่นิดหน่อย เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเวลาเขาจะบอกว่าทำอะไรอะไม่เห็นเผ็ดเลย นี่เป็นไง อ่ะนี่จะเป็นตะไคร้นะใส่ลงไป ตะไคร้ บางคนบอกว่าให้ใส่ผิวมะกรูดนะฮะแต่ผมไม่ใส่ครับผมใส่เป็นนี่ครับ ลูกมะกรูดครับ นี่ครับลูกมะกรูด ใส่ลงไปเป็นไง ลูกมะกรูดฮะนี่ใส่ลงไป นี่เนี่ย อ่ะใส่ไปเลย ตะไคร้ ใบหมากกุด โอเค เอาตกลูกหนึ่งนี่ไงลูกมะกรูด
ยอด ตำโอ้สากตำสากแตกแล้ว ฮึบ นะซอยให้มัน
อ่ะเราใส่หอมกระเทียมเลย หอมกระเทียม โอเค ตามครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนตำเสร็จเลยเนาะ
โอเคเนาะนี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ ครับนี่ก็จะเป็นกะปิ กะปิ ใส่ประมาณช้อนหนึ่งเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ บีบีเข้าไปให้มัน ให้มันเข้ากันเนาะ ฮึบ
เอาออกมาตำนะแกงเป็นน้ำเปล่านะครับไม่ใส่กะทิแล้วก็เป็นแบบอะไรเหมือนหมูสับอะไรเงี้ย เนาะแต่นี่เป็นน้ำยา
ไก่เนาะโอเคเสร็จแล้ว มาเรามาเริ่มทำกันเลยฮะ เปิดไปที่โหมด โหมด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  โหมดพัด โอเคเปิดไฟ เนาะใส่เป็นหัวกะทิลงไป ใส่ลงไปเลย เอาแค่เอ่อให้มันพอดีกับพริกแกงเนาะ อ่ะผมจะใส่ประมาณนี้ นะ ปกติเนี่ยผมจะเคี่ยวให้มันแตกมันนะแต่ว่า อันนี้ผมจะให้แค่มันเดือดก็พอนะฮะ เพราะว่าเรามันมันหม้อนิดเดียวเนาะไม่ต้องให้มันแตกมันก็ได้ นะครับ ก็เอาเป็นว่าให้มัน ให้มันเดือดแล้วก็พริกแกงลงนะฮะ อ่ะขออนุญาตเตรียมพริกแกงแป๊บนึง นี่เนาะพอมันเดือด นะ เดี๋ยวมันจะมันเกินไปครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมเบาไฟหน่อย ปึ๊บ เอาแค่เดือดพอเนาะ นี่พริกแกงของเรานะที่ตำไว้ นะฮะใส่ไปหมดเลย อ่ะเดือดแล้วใส่ได้ ปึ๊บนี่โอ้ พริกแกงเยอะมาก อืม แบบสุดยอดอะ หยาบหยาบ ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าไม่ดีนะฮะ หมายถึงพริกแกงให้หยาบหยาบ นี่ ฮึม โอเค โอ้กินมาแล้ว สุดยอดเลย เนาะ เดี๋ยวผัดให้ ผัดให้เครื่องแกงหอมนะฮะ นะสังเกตดูนะฮะมันจะ เครื่องแกงกับกะทิที่เอาลงไปมันจะพอดีกันเนาะ นี่ กะทิไม่เยอะเกินไปเนาะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปจะพอดีพอดี นะฮะ เดี๋ยวผัดให้หอมเลยนะ เราจะเช็คยังไงหอมไม่หอม เราก็ ดมกลิ่นมันดูแล้วกัน นะ กลิ่นมันเตะจมูกเมื่อไรนั่นแหละเขาเรียกว่าหอม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟแรงหน่อย นะจังหวะนี้ผมจะใส่เป็น น้ำปลาลงไปแล้วกันเอาไปผัดด้วยจะได้หอม น้ำปลาปึ๊บ อืมนี่ ลงเอาลงไปผัดพร้อมกับพริกแกงเนาะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปซื้อตะหลิวใหม่แน่เลยดูดิมันอ่อนมากเลยไหม เวลาทำผัดหมี่ทำอะไรแล้ว ทำยาก ตอนนี้ก็ ห้องครัวยังไม่เสร็จเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่า ทำเป็นทำในห้องทำในห้องกินข้าวนะ เนาะมันก็จะไม่มีที่ดูดควันที่อะไร มันก็กลิ่นมันก็จะแรงมากนะ เราก็อยู่เหนือลมเข้าไว้นะ เดี๋ยวห้องห้องครัวเสร็จเมื่อไหร่เราก็สบายละ นะทำในห้องครัวปกติ นะพอกินได้ที่แล้วเราก็จะ เอาเนื้อสัตว์ลงไปผัดเลยนะ ใส่เลย อืมโอ้กลิ่น <coughs> สุดยอดมาก ลงไปเลยปึ๊บ ตอนนี้ก็ผัดให้มันให้เนื้อไก่มันสุกก็พอ นะฮะค่อยๆผัดไป นะตามอุปกรณ์ของเราเนาะ
นี่นะปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับด้วย เอาเป็นน้ำปลาพวกรสดีผงนัวอะไรนี้แค่นี้ผมใส่แค่นี้พอนะครับไม่ใส่เยอะเพราะว่าเครื่องแกงมันมันโอเคแล้ว
รสดี ใส่รสดีลงไป เครื่องปรุงนี้ต้องบอกเลยว่าชอบแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ผงนัวนะปลายช้อน พอดีช้อนใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมอีกทีว่ามันเค็มหรือเปล่า ถ้ามันไม่เค็มก็จะเติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึง อ่าตอนขั้นตอนนี้เราต้องผัดให้มันสุกเลยเนาะ ให้เนื้อไก่มันสุกอ่ะเราถึงจะเติมน้ำกะทิลงไป อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะใกล้สุกแล้ว สุกแล้วแหละ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมอ่ะ อืม ใช้ได้นะ หอมเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเติมเป็นหางกะทิกับหัวกะทิลงไปเนาะ นี่ ปริมาณขนาดนี้ผมจะใช้กะทิหนึ่งกิโลนะฮะ หนึ่งกิโลแล้วก็ หัวหนึ่งกิโลแล้วก็พร้อมหางเนาะ ใส่ไปเลย นี่ <coughs> โอ้ย ขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟแรงได้นะ นี่หัวเหลือ นะเราใส่หัวลงไปอีก อีกหน่อยนึง เนาะเดี๋ยวเหลือไว้นิดนึงเนาะไว้ใส่ตอนสุดท้ายอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวรอมันเดือดเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับนี่นะฮะ ก็เดือดมาได้สักพักแล้วเนาะ ตับ ตีนไก่เนาะแล้วก็จะมีพวก อะไรอะ น่องติดสะโพกเนาะแล้วก็ซี่โครง นะฮะซี่โครงนี่จะทำให้ น้ำขนมจีนของเรานัวนะฮะ นะไม่ว่าจะทำอะไรเนาะต้มไก่ขนมจีนหรืออะไรก็ช่างที่เป็นไก่เนาะ ใส่เป็นซี่โครงลงไปนะนัว โอเคน้ำเดือดไก่สุก สังเกตดูมันจะหดตัวลงเนาะ นี่ สวย อ่ะเรียบร้อย ใส่มะเขือลงไป ปึ๊บ สูตรเดิมนะฮะใส่แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก อยู่ที่เครื่องแกงครับ ถ้าเครื่องถึงก็อร่อย นะถ้าใส่น้ำกะทิเยอะเครื่องนิดเดียวก็เครื่องไม่ถึง ก็จะไม่อร่อยนะฮะ เลือดฮะเลือด อุ้ย อืม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะฮะ ใครชอบก็ใส่ลงไป เก๋ๆเก๋ๆ ดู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 ฮะ สีสันน่ากินมาก นะฮะ พอมะเขือกับเลือดสุกนะครับผมก็จะใส่ เป็นนี่เลย โหระพากับ ตกแต่งหน้าหน่อยเนาะพริกชี้ฟ้า สดโอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอให้มันเดือดก่อน รสชาติเนี่ยถ้าสังเกตดูนะ ถ้าใครลองทำดูหรือเคยกินนะมันจะเป็นแบบว่า ถ้ากินแล้วมันหอมเครื่องที่เราตำอะนะแสดงว่าใช้ได้ละโอเค นะแต่ถ้ากินแล้วมันยังรู้สึกแบบ มีแต่กลิ่นกะทิหรือ หรือถ้าเป็นแกงน้ำเปล่าก็เครื่องไม่ถึงอะไรเงี้ย แสดงว่า เครื่องไม่ถึงไม่อร่อย เนาะ สังเกตที่เครื่อง นะฮะ นี่เห็นไหมเวลาผมเคี่ยวกะทิเนี่ย เห็นไหมผมเอาแค่เดือดใช่ไหม เดือดแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดเลยเนาะมันก็จะมีมันนิดเดียวเห็นไหม เนี่ยไอ้นี่ไอ้ไอ้มันพวกนี้อาจจะเป็นมันกะทิ กับมันพริกเห็นไหม นะถ้าผมเคี่ยวจนมันแตกมันอ่ะมันจะเป็นแดงๆนะฮะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่อ่าอยู่ที่คนกินนะครับถ้าผมชอบให้มันมันๆผมก็จะเคี่ยวให้แบบ เคี่ยวให้มันเป็นน้ำใสๆเลยอะกะทิอะตอนแรกๆอะ ก่อนที่จะเอาพริกแกงลงไปผัด เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว ให้มันแตกมันนะฮะ อันนั้นผมแนะนำนะครับไว้สำหรับเอ่อหม้อใหญ่ เนาะหม้อใหญ่เวลา เวลาเขาตักขายตักอะไรเนี่ยเขาก็จะคนข้างล่างมามันก็จะเป็นน้ำกะทิแบบนี้ มันก็จะปาดเอาน้ำหัวมันๆใส่ลงไปปุ๊บมันก็จะน่ากินใช่ไหม แต่อันนี้มันหม้อนิดเดียวก็เลยเอาแค่นี้พอ นะเดี๋ยวมันจะมันเกินไปนะครับ เนาะ สูตรอาหารก็ อย่างที่เคยบอกนะฮะชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวรอ มันเดือดพอมันเดือดมะเขือสุกเลือดสุกแล้วก็จะใส่โหระพาก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เอาละครับตอนนี้ มะเขือกับเลือดของเราก็ ผมว่านิ่มๆแล้วล่ะเนาะ โอเคเดี๋ยวพอดับไฟแล้วปล่อยให้มันเย็นมะเขือก็จะสุกพอดีเนาะ อ่ะได้ละ นะขั้นตอนแรกที่ผมบอกไปแล้วว่าผมเหลือกะทิไว้ นี่เดี๋ยวผมจะใส่ตอนนี้แหละ ใส่เลย หัวกะทินะที่เหลือไว้อะ ใส่แล้วก็ให้มันเดือดอีกรอบนึง ก็เป็นอันเสร็จสิ้น นะครับ เนาะเพื่อความมันของน้ำยานะ โอเค เดือดแล้ว นะฮะใส่นี่เลยโหระพาเนาะ เยอะอร่อยอันนี้ตกแต่งเฉยๆมีนิดเดียวนะฮะไม่เป็นไร ใส่ลงไป ฮึบ อืมอุ้ยเหลือเหลือเหลือ นี่เนี่ย
เกี่ยวกับ เพลงเพลงของศิลปิน
โอเคครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไงดู ดู โอ้ โหเดี๋ยวเบาไฟก่อนอืมไฟแรงมาก โอ้โห สุดยอด ยอดนะดู ดูดิ ตับตีน นะฮะ เลือดมะเขือ นะฮะสะโพก โอ้โหครบอะ สุดยอดอะ เนี่ย โอเค น่ากินมาก นี่นะครับมาแล้วครับ โอ้โห
คนแรกได้เปรียบ
ดูถ้วยครับดูถ้วย ผักอยู่ข้างล่างนะฮะ ขนมจีนรองกลางนะครับ
ตบด้วย
นี่นะดูว่ามีอะไรบ้าง
เครื่อง
มะเขือ ติงนะฮะแล้วก็ตับนะฮะอือหือเน้นๆนะ เจ้มจนเจ้มจน ไหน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  ฮันเน่ฮันเน่เขย่าออกจะเอาตับใช่ไหม ไหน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 เอาเลือดปะ
ใช่ ไม่เอาเลือดไม่กินจ้ะ
ไม่เอาหรอกเอาแล้วเขากินเนี่ยเขาชอบกินเลือด เอาเธอก็เอาแค่ของที่เธอกินไป นี่ดูครับดูดูถ้วยครับ ถ้วยนาง
ว่าจะลดความอ้วนสักหน่อยไม่ทันละ
ก็เอาเธอก็ออกกำลังกายทุกวัน
โอ้ยมันไม่พอถ้าเธอทำทำให้กินขนาดนี้
นี่เนี่ย นี่เดินได้เลยเนี่ยเอาไปสองตีนอ่ะ
สามแล้วสี่แล้วข้างล่างสี่
เอาละ โอ้ยสุดยอดเลย ไหนดูฮะ เติมน้ำหน่อยฮะเติมน้ำหน่อย ฮึบ เป็นไงเป็นไง
ทำไมเราไม่ใช้ตะหลิวดี
ไม่เป็นไรครับช้อนยังไม่ได้ใช้ฮะตักได้ครับไม่เป็นไร
แต่ต้องวิทย์หลายครั้งหน่อยฮะ
แต่ต้อง <laughs> บอกว่าพี่เอาตะหลิวมันก็ไม่เอา เอ้ยทัพพีทัพพีพูดผิด
ความ ความขี้เกียจเป็นสมบัติของวิลานะฮะ
นี่
ระหว่างวิลาออกกำลังกายคุณสายก็
ฮึบไหนดูหน้าตาหน่อยสิ
ลูกค้ารายแรกค่ะ
รายแรกและรายเดียวนะฮะเดี๋ยวอุ่นกินพรุ่งนี้ต่อ
ห้ามแย่งนะคะช่วงนี้
นี่นี่นี่ผมคิดว่าไม่ได้ทำเยอะนะฮะทำนิดเดียวนะฮะ
ช่วงโควิด
อย่างละยุบอย่างละยิบ
มีนิดแล้วเหรอ
นิดเดียว ตับนี่ตับสามขีดนะเนี่ยใส่ใส่ต้มไก่ไปก็ครึ่งหนึ่งละนี่ตับขีดกว่าเองแล้วก็
ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ต้องไปกินส่วนตัวค่ะ
โอ้
กินต่อหน้าสาธารณชนไอเขา
ฮึบมาดูทีดูในช่วงไหนช่วงไหน
ดูค่ะ ดูนะคะตีนเน้นๆค่ะตีนเน้นๆเอาตักเลือดมา
อืม
มีเลือดด้วยเอานิดนึงก็ได้
อืม
นี่ค่ะของของเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
อือหือตับสองเลย น่าจะอยู่ข้างล่างอีกหน่อย
ก็มีซี่โครงค่ะ
อืม
ขอขอตัวไปกินก่อนนะคะ
อันนั้นเป็นสะโพกเนาะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาแอบดูกันนะฮะ
เอ้า
<laughs> อุตส่าห์แอบยังเห็นอีกเหรอเนี่ย
สามีมากินในบ้าน
เป็นไงครับเป็นไงฮะ
อร่อยค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแอะก็เลยเดินมาหา
<laughs> อร่อยค่ะ
โอ้ เหมือนเดิมฮะ
รุ่นนี้ไม่ทำขายนะคะเพราะว่าขาดทุนถ้าทำ
อืมเป็นไงครับเป็นไงฮะ เครื่องถึงไหม
ถึง
เผ็ดไหม
เผ็ดแต่ว่าไม่มาก
อืม
เหมาะกับคนทั่วไป
แต่ไม่เหมาะกับวิลาใช่ไหมวิลาชอบเผ็ดมากใช่ไหม
แต่ก็กินได้กำลังอร่อย
นี่ขนาดใส่พริกเป็นกำแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงอีกเหรอ ห้อยเดี๋ยวใส่เป็นโลเลยเถอะ <laughs> หยอกหยอกโอเค
อร่อยมากค่ะ
ไหนไหนไหน
อืม
อื ม